ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ ไอ ดี รองนะครับ หรือ ไอ ดี สามนั่นเองครับทุกคน ก็ ไอ ดี นี้เป็นซีรีส์ ปั้น ไอ ดี เทพในเดือนธันวานะครับ โอเคครับ ผมก็เก็บ Ruby มาอย่างยาวนาน สามพัน Ruby ไม่นานหรอก <laughs> อาทิตย์เดียวไปเลย โอเคครับ เรามาลุยกันเลย ก็ใครที่อยากดูเปิดกาช่าก่อนหน้านี้ก็สามารถไปดูได้ที่ ไอ ดี หนึ่งกับ ไอ ดี สองนะครับทุกคน ส่วนแสงมืดใหม่ก็เป็นตัวบินนะครับ เป็นบาว มันเปลี่ยนมี summon ด้วยใช่ไหมอ่ะโอเคครับ แล้วผมขอเปิดสักเหลือสามสิบตัวแล้วกัน อ่ะเปิดไปโอ้โห แล้วก็ ไอ ดี สองผมเปิดได้ดีไม่รู้นะครับทุกคนห้าใบเอง ผมเปิดตั้งนานไม่ได้ครับทุกคนมาวันคริสต์มาสดิเปิดได้เลย อ่ะอีกสักครั้งแล้วกัน โอเคครับ ก็เปิดไป สี่สิบห้าใบไม่ได้นะมาเปิดเกียร์ครับทุกคน รู้สึกเกียร์จะมาปล่อยของนะครับ คนอื่นปล่อยนะครับ แต่ผมไม่ปล่อยครับ <laughs> ดูดิทุกคนผมสุ่มต้องเฮ้ยได้กระดิ่งสองอันในรอบเดียว แต่ก็ยังดีครับทุกคนกระดิ่งนะ ไอ้กระดิ่งสีทอง เมื่อกี้ผมลืมดูค่าเลยอ่ะ โอเคครับ ค่าต่ำมากครับ สองจุดหก โอเคครับ ชิ้นแรก อ่า ชิ้นแรกอีกหนึ่ง แล้วก็ ไอ ดี นี้นะครับ ผมไว้อัพตอนวันคูณเกียร์แล้วกันนะ เพราะเกียร์ไม่ค่อยมีอัพครับทุกคน แต่เกียร์ ไอ ดี อื่นสามารถอัพได้เลยนะ อ่ะ รู้สึกจะเกลือเป็นพิเศษ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ ดี นี้ ผมเก็บต้องนานนะครับทุกคน อ่ะ กระดิ่ง ขอกระดิ่งสักสิบอัน โอ้โห ตอนนี้ได้กระดิ่งเยอะมากครับทุกคน แต่ก็อยากได้เจ็ดดาวแบบคนอื่นบ้างเขา โอ้โห รอบนี้ได้กี่ชิ้นเนี่ย <laughs> โอ้โห สุดยอด ได้สี่ชิ้นนะ โอ้โห ได้อย่างละชิ้นสองชิ้นนะครับทุกคน ไป โอเคครับ โอ้โห รอบนี้ รอบนี้เจ๊งนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้เจ็ดดาวนะครับ มาครึ่งทางแล้วทุกคน อืม โอเค ผมขอรีตู้หน่อยแล้วกันครับทุกคน ไม่นั้นเจ๊งแน่นอน อ่ะ แล้วผมขอดูหน่อยครับว่ามันไปรวมกับ ที่เปิดกล่องหรือเปล่านะ โอเคครับ มันนับนะครับทุกคน ตอนนี้ก็นับไปเก้าครั้งแล้ว อันนี้ผมเคยเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ลุยต่อครับทุกคน เรียบร้อย อ่ะ ได้ไหละโมกกระดิ่ง โอ้โห กระดิ่งกี่อันเนี่ย <laughs> เรียบร้อย รถแรกสุดยอด แต่ช่องแรกไม่มากันนี่ก็ไม่เอา โอเคครับ ได้เจ็ดดาวหนึ่งชิ้น โอ้โห กระดิ่งอีกครับ อันนี้ไอดีเหลือกระดิ่งอะ <laughs> กระดิ่งเหลือนะ ครับ ช่องแรก โอ้โห กระดิ่งสวยครับ โอ้โห ว่าไม่ต้องเปิดถึงสามอันก็ <laughs> เรียบร้อยแล้ว ได้อยู่ นี่ครับ โอเค หายอีกแล้ว โอ้โห ไอดีโหดขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะครับทุกคน ถ้าอัพเกียร์พวกนี้มาใช้นะ นี่ครับ แล้วผมเปิดอีก นิดหน่อยครับ โอ้โห ได้แต่แต่ได้เจ็ดดาวชิ้นเดียวเองครับทุกคน อ่ะ เปิดรอบสุดท้ายครับทุกคน นี่ครับ เออ ชิ้นแรกมาเยอะ โอเคครับ เรียบร้อย แล้วผมไปนับเกียร์ที่ได้มาแล้วกัน กดไปล่าสุดครับทุกคน เกียร์ช่องช่องแรกนะครับ ก็ได้มา อ่ะ ตรงนี้เป็นห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคครับ ชิ้นแรกสิบห้า ชิ้นกลางนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ ช่องกลางสิบสอง ช่องสุดท้ายน่าจะได้น้อยหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาเอาค้างเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โห คุ้มครับทุกคนอยากสิบชิ้นขึ้นไป ถึงแม้จะได้เจ็ดดาวแค่ชิ้นเดียวก็เถอะอ่ะบวกมากิแน่นอนครับ ผมรู้ โอ้โหถุงมืออัคนีพิฆาตไม่เอาไอ้นี่อันเนี้ย อ่ะนี่ครับก็ไอดีลองก็ ต้องรอวันอัปเกรดเกียร์แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาอัปเกรดเกียร์นะ สวัสดีครับ